สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ YouTube จะก้าวไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ครั้งนี้พวกเราไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ไปถ่ายนกสวยๆ ไปกางเต็นท์นอนกันครับ เราเดินทางจากจังหวัดพิจิตรช่วงเช้ามืดนะครับ มาถึงที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็ แปดเก้าโมงเช้านะครับ เรามาทางปากช่องนะครับผม มาถึงบริเวณนี้นะครับ เราก็จ่ายค่าเข้าอุทยานกันนะครับ หลังจากที่เราจ่ายค่าเข้าอุทยานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ขับรถตรงมาที่ลานกางเต็นท์ลำตะคองนะครับ เพราะวันนี้เราจะกางเต็นท์นอนกันครับ เรามากันสองเต็นท์นะครับ เราใช้เต็นท์ Vidalido Instant XL นะครับ เป็นเต็นท์ที่กางง่ายกางแบบว่องไวนะครับ เป็นเต็นท์ที่เราชอบนะครับ ทุกครั้งก็จะพูดว่าเราชอบเต็นท์นี้มากนะครับ เพราะว่าถือว่าใช้งานได้ครอบคลุมนะครับ ไม่ต้องมี tarp ด้านบนนะครับ ด้านหน้า terrace ก็สามารถนั่งรับประทานอาหารนั่งชมวิวได้นะครับ ใครที่ อยากทราบรายละเอียดเต็นท์นี้ก็สามารถสอบถามได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาถ่าย นกทึกทือมาลายูนะครับ เขาอยู่บริเวณหลังโรงอาหารของศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เป็นนกชนิดใหม่ของเรานะครับ ไม่คาดคิดว่าจะเจอนะครับ เพราะว่าได้ข่าวว่าน้องเขาออกรังไปแล้ว คิดว่าจะไม่อยู่บริเวณนี้นะครับ ครั้งนี้เราได้เจอ ตัวที่เป็นแม่และก็ลูกนะครับ ดีใจประทับใจสุดๆเลยครับ เจ้าทึกทือตัวน้อยตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะนั่งหลับตานะครับ ท่านิ่งๆนะครับ ไม่ค่อยมีขยับให้เราถ่ายนะครับ เราได้จังหวะที่ขยับตัวมานิดหน่อยนะครับ แต่ก็เป็นภาพที่เราประทับใจนะครับ ที่เขาขยับตัวแล้วลืมตานะครับ ตัวแม่นะครับตัวนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็เราจะเน้นถ่ายตัวแม่นะครับ ตัวลูกเขาไม่ค่อยลืมตาให้เราเลยครับ ในวันแรกนะครับ เราไม่ค่อยได้ถ่ายนกกันนะครับ เราก็กลับมา กินมื้อเย็นกันที่บริเวณลานกางเต็นท์นะครับ ท่ามกลางบรรยากาศแบบชิลๆนะครับ กินกันไปคุยกันไปแบบภาษาพี่น้องชาว รักการถ่ายนกนะครับ รักการแคมปิ้งแบบนี้นะครับ สำหรับวันแรกนะครับ เราก็ต้องขอลาตรีสวัสดิ์กันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้เช้าครับผม อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ เช้านี้นะครับ เราตื่นมาชิมกาแฟดริปนะครับ ด้วยกลิ่นหอมของกาแฟสดนะครับ หอมหอมมากๆเลยนะครับ ใครที่เป็นคอกาแฟนะครับ น่าจะชื่นชอบ กาแฟดริปแบบนี้นะครับ ได้ฟินได้ชิมรสชาติอร่อยๆ แล้วก็ได้กลิ่นหอมๆของกาแฟนะครับ รู้สึกว่ามีความสุขเป็นอย่างมากเลยครับ ผมก็ติดใจกาแฟดริปของพี่โอภาสนะครับ เพราะว่ามาแคมปิ้งมาถ่ายนกกันกี่ครั้งครับ พี่เขาก็จะดริปกาแฟให้เราได้ชิมกันทุกเช้านะครับ และระหว่างที่ถ่ายนกเพลียๆเขาก็จะดริปให้ชิมตลอดนะครับ อร่อยสุดๆไปเลยครับ สำหรับเช้านี้นะครับ เราโชคดีนะครับ เราได้เจอกับนกพญาปากกว้างหางยาวนะครับ ซึ่งเป็นนกเป้าหมายของเราในครั้งนี้เหมือนกันครับ รังนี้นะครับเขาอยู่บริเวณโรงอาหารนะครับ เป็นรังที่ต่ำมากๆเลยนะครับ นักท่องเที่ยวหลายๆท่านครับ เจอเจ้าสองตัวนี้เข้าไปนะครับ อดถ่ายภาพ อดชมความน่ารักของเขาไม่ได้นะครับ เรามีโอกาสเจอเขามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่เจอกี่ทีก็ต้องถ่ายเขามาอย่างมากมายนะครับ เพราะว่าเขามีความน่ารักเป็นอย่างมากนะครับ เจ้าหมวกกันน็อคของพวกเรานะครับ น่ารักสุดๆเลยครับ และถือว่าครั้งนี้นะครับ พวกเราได้เจอเขาแบบใกล้ชิดเลยนะครับ เขาไม่ค่อยตกใจกลัว คนที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ดีใจประทับใจสุดๆไปเลยครับ ที่เห็นพวกเขามาโชว์ตัวให้เราได้ถ่ายรูป โชว์ความน่ารักแบบนี้นะครับ ดีใจสุดๆไปเลยครับ คาดว่าถ้ามีโอกาสไปเจอพวกเขาอีกนะครับ ก็จะไปเจอพวกเขาอย่างแน่นอนนะครับ เจอกี่ทีก็ไม่น่ามีเบื่อนะครับ ด้วยความน่ารักหน้าตาแบบนี้นะครับ สวยน่ารักสุดๆไปเลยครับ เจ้านกพญาปากกว้างหางยาวนี้นะครับ เขาจะชอบทำรังบริเวณสายไฟภายในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เราก็จะสามารถเจอเขาได้ทุกปีนะครับ เพราะเขาจะมาทำรังบริเวณสายไฟอยู่เสมอๆนะครับ ทำให้เราสามารถชมความน่ารักของเขาได้ตามสายไฟภายในอุทยานได้อย่างง่ายดายนะครับ หลังจากที่เราถ่ายภาพเจ้าหมวกกันน็อคกันแบบเต็มอิ่มเต็มใจกันแล้วนะครับ เราก็เดินทางต่อไปที่เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติกมสามสิบสามนะครับ เพื่อจะไปตามหานกเงือกกรามช้างกันนะครับ เรามาถึงหมายของนกเงือกกรามช้างนะครับ เราก็พบกับภาพที่น่ารักภาพที่เราประทับใจนะครับ นกเงือกกรามช้างนะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ เขากำลังจูจีกันนะครับ เขากำลังป้อนอาหารกันนะครับ เหมือนจีบกันหยอกล้อกันนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ พวกเรานะครับ เจอพวกเขามาหยอกล้อกันมาป้อนอาหารกันแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นภาพที่ประทับใจสุดๆเลยครับ ครั้งนี้เราดีใจมากนะครับที่สามารถบันทึกวิดีโอพวกเขาเอาไว้ได้นะครับ ครั้งนี้เราเลยไม่ค่อยได้ถ่ายภาพนิ่งเท่าไหร่นะครับ เพราะพวกเราอยากบันทึกวิดีโอภาพความประทับใจแบบนี้เอาไว้ชมไปนานๆนะครับ เรามาชมวิดีโอความน่ารักของเจ้านกเงือกกรามช้างกันแบบยาวๆเลยนะครับ เพราะเราถ่ายกันมาแบบเยอะมากมายเลยนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่เจอนกเงือกกรามช้าง มาจูจีมาเกาะคู่แบบนี้ให้เราได้ชมนะครับ เราก็ต้องจัดวิดีโอกันมาแบบเต็มอิ่มเต็มใจเต็มคาราเบลกันไปเลยครับ ตามเส้นทางที่เราขับรถอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เราก็เจอกับไก่ป่านะครับ เจอกับนกโพระดกครับ และนกกระเบื้องผานะครับ อยู่บริเวณที่ทำการอุทยานนะครับ ตามด้วยนกขุนทองนะครับผม นกคัดคูมรกต นกแซงแซวสีเทาครับ นกเค้าโมงนกขแมวนะครับ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเป็นนกเขาแคะหรือเปล่านะครับ นกกกครับ นกกระหังครับตัวนี้ครับ นกแก๊กสองตัว กำลังป้อนอาหารลูกนะครับ ตามด้วยชะนีครับ แล้วก็เก้งกวางครับ บริเวณในอุทยานก็จะเจอเขาเดินอยู่นะครับ ครั้งนี้เราโชคดีนะครับ ได้เจอช้างหนึ่งเชือกนะครับ เขากำลังมากินโป่งอยู่นะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เจอนะครับ ดีใจสุดๆเลยครับ ครับสำหรับทริปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ไปถ่ายนกไปแคมปิ้งของพวกเรานะครับ ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ติดตามรับชมและกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเรา พบกันใหม่ทริปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม